จ้าสวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ หก พฤศจิกาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะเนาะเป็นคืนวันเสาร์ก็มีแนวทางให้ดาวเดียวเนาะจ้ะเนาะก็เป็นของดาว วี ไอ พี แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะ ของหุ้นดาวโจนส์ที่เราให้ไปคืนวันที่ห้าพฤศจิกายนเนาะจ้ะเนาะว่าผลทั้งสองดาวออกตัวใดจ้ะ กลับไปเบิ่งผลดาวแรกก่อนเนาะจ้ะของดาว วี ไอ พี เฮาก็ให้ไป ฟันหกวิ่งรูดเจ็ดกับหกจ้ะผลที่ออกมาบนออกหนึ่งสองศูนย์ล่างออกเก้าห้าจ้ะสำหรับของดาว วี ไอ พี เฮาก็บ่เข้าเนาะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปเป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้น ก็ไปเบิ่งต่อเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับผลดาวปกติ ดาวปกติเฮาก็ให้ไปฟันสามวิ่งรูดสี่กับสามจ้ะ ผลที่ออกมาบนออก เจ็ดเก้าห้า ล่างออกเจ็ดสองจ้ะสำหรับดาวปกติเฮาก็บ่เข้าคือกันเนาะจ้ะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ให้ไปเป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นจ้ะ ก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ ของคืนวันเสาร์ที่หกพฤศจิกายนเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์คืนวันที่หกพฤศจิกายนเนาะจ้ะก็เป็นแนวทางดาวเดียวเนาะจ้ะก็คือของดาว วี ไอ พี เนาะเฮากลับไปเบิ่งตัวเด่นจ้ะ ก็ให้เด่นศูนย์กับเด่นหนึ่งไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันศูนย์ วิ่งรูดก็ให้หนึ่งกับศูนย์ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้าจ้ะ ก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อเด้อจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเล่นเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเนาะสำหรับของหุ้นดาวโจนส์คืนวันที่หกพฤศจิกายนเนาะจ้ะเนาะก็เป็นของดาว วี ไอ พี เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า